อีกหนึ่งเมนูกับแกล้มเด็ดๆสำหรับสายนักดื่มครับผม สวัสดีครับผมมื้อนี้เอาเมนูปาร์ตี้ปีใหม่หน้าหนาวมาฝากอีกหนึ่งเมนูครับผม นี่ครับผมเนื้อลายๆสวยๆแบบนี้นะครับ เนื้อนอกไปครับผม จวดจาดฟาดบึ้มใส่กับวิสกี้ขาวคือเก่าครับผม ส่วนนี้เขาสิเอิ้นเนื้อนอกนะครับสิมีลายสวยๆแบบนี้นะ มีลายไขมันแทรกแบบนี้นะครับผม เป็นครั้งแรกคือกันครับผมที่เคยลิ้มลองนะครับบ่เหนียวนะครับ กินแล้วบ่ค่อยเหนียวนะครับ ไผมักนี่ลองไปจัดมาเบิ่งครับผมลายสวยๆแบบนี้ แถมราคาบ่แพงนะครับเหมาะเป็นกับแกล้มบักอย่างดีครับผม ซอสหอย ชูรส ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาว พริกป่น ข้าวคั่ว เกลือหว่านลงไปครับผม มีหยังก็ใส่ลงไปนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากัน สิเป็นเนื้อนอกคลุกฝุ่นนะครับ พริกป่นหอมๆข้าวคั่วหอมๆ เอาเพี้ยที่เพิ่นแถมมาไปต้มไปกรองก่อนนะครับ ค่อยมาปรุงพริกป่นใหม่ๆ ชูรส น้ำปลา ข้าวคั่ว สูตรผมคือเก่าครับผม ใส่ซอสฝาเขียวลงไปนำ ดีแท้ขมๆ ต้นหอมผักชีซอยใบสะระแหน่ก็หว่านลงไปครับผม นี่ครับผม ขมจนย่างเด้านะครับนี่ เอาเนื้อนอกลายสวยๆไปย่างไฟอ่อนๆครับผม เมนูย่างทุกเมนูก็ต้องใจเย็นๆครับผม ใจเย็นๆสิได้กินแซ่บๆนะครับบ่ไหม้ไผบ่ทันเคยลิ้มลองเนื้อนอก อยากให้ลองครับผม มีมันแทรกแซ่บขนาดนะครับ นุ่มนะครับบ่เหนียวนะครับถูกใจสายดื่มเติมไขมันครับผม สายดื่มสายปาร์ตี้ นี่ครับผมเอามาซอยฉ่ำๆแบบนี้เลยนะ บึ้ยใส่กับเหล้าขาวแจ่วขมๆครับผม อีกหนึ่งเมนูปาร์ตี้ปีใหม่ไผมักกะบันทึกไว้เลยครับผม